เราจะต้องเอาชนะใจผู้ชายพูดน้อยด้วยการสังเกตท่าทางของเขาค่ะ นะคะ เมื่อกี้ได้พูดไปแล้วว่าการใช้วิดีโอคอลเนี่ย เราจะสามารถจับสีหน้าได้ คิ้วเริ่มย่นแหละ แสดงว่า เริ่มไม่พอใจเริ่มหงุดหงิดแหละ แต่ถ้าแต่ถ้าวิดีโอคอลเนี่ยเราจะไม่เห็นท่าทางทั้งตัวถูกต้องไหม ซึ่งการได้มาเจอกันเนี่ยแหละ มันจะดีมากเลยในการเรียนรู้นิสัยกัน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ รักออนไลน์เนี่ยนะ มันค่อนข้างเสียเปรียบ ในการที่ว่าเราจะรู้จักทำความรู้จักกับตัวเขาอะ มันจะรู้จักยากกว่าการที่ได้มาเจอกันไง เพราะว่าอะไร หลายๆคนน่ะ พอมีรักออนไลน์เสร็จปุ๊บอะ ไปเจอกันแล้วก็ไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเลยอะ ไปมี something กันเลยอะ แต่จริงๆแล้วอะ เราควรจะมาทำความรู้จักกันก่อน มาเดทกันก่อน ให้เราให้เราเข้าใจเขา ให้เรารู้จักตัวตนเขาอะนะคะ เราจะได้รู้ว่า เอ้ย ภาษาท่าทางเขา ภาษากายเขา สีหน้าท่าทางเขา การแสดงออกของเขาอะ เขาเป็นคนยังไง เป็นคนแบบไหน ถ้าเจอกันครั้งแรกคือเข้าห้องเลยเนี่ย โอ้โห มันอันตรายสำหรับคุณมากเลยอะ เพราะว่าคุณยังไม่ได้เรียนรู้นิสัยใจคอเขาเลย แล้วคุณ คุณเรียนรู้ผ่าน ผ่านวิดีโอคอล ผ่านแชทอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงก็ได้นะ หลายๆคนสร้างเปลือกขึ้นมาเพื่อห่อหุ้มตัวเองอะ แล้วก็ แล้วก็บอกว่า บอกว่าอันเนี้ยคือตัวตนของผม แต่จริงๆแล้วบางทีทุกคนก็รู้ว่าตัวตนในโลกออนไลน์กับตัวตนของจริงอะ มันไม่เหมือนกัน ใช่ไหม แล้วหลายๆคนที่อกหักอะ แล้วก็ ไม่สามารถจะหลุดจากความสัมพันธ์ได้ เพราะคุณไปยึดติดกับเปลือกที่เขาฉาบเอาไว้ไง